สวัสดีค่ะพี่ไมค์
Mm.
<laughs> พี่ไมค์เล่นโดรนนะคะ
Yeah. See, I'm gonna go head back. My battery's getting low.
โอเค นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ของบ้านฝนนะคะ หิมะก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าบ้านหน้าบ้านฝนนะหิมะเยอะค่ะ ขนาดตัดต้นไม้ไปแล้วนะทุกคน ดูหน้าบ้านน้ำ หน้าตกปลาเนาะ นี่ค่ะ ว้าว ดูน้ำ เดี๋ยวพาชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ดู เมื่อเช้าออกมายังน้ำหิมะยังไม่ละลายขนาดนี้นะคะ พอดีกลางวัน ก็ละลายเยอะแล้วดูทางนู้น นี่ บนหลังคาเรือนิดหน่อย แต่ปีนี้โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ อากาศก็ดี เป็นการละลายหิมะที่แบบชอบมากค่ะ เขากลางคืนเขาก็จะมีอากาศเย็นแล้วก็ติดลบ เหมือนเขาก็จะหยุดไม่งั้นถ้าแบบว่า อากาศหนาวเกิน เอ้ยร้อนเกินไปก็จะทำให้หิมะละลายเร็ว มันก็น้ำจะเข้าบ้านเนาะ เหมือนปีที่แล้วเหมือนต้องคอยตักน้ำออก ปีนี้โอเคเลยไม่ต้องทำ เนี่ยค่ะ นี่แต่ตรงนี้ยังหนาวอยู่เลย ยังทำอะไรไม่ได้ ไปพยายามไปหลังบ้านวันนี้ก็กะว่าจะไปขุดแปลงผักทำนู่นทำนี่ แต่ว่ามันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ มันยังเย็นยังแข็งอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีค่ะ อันนี้คุณพี่เขานั่งเล่นโดรนอยู่หน้าบ้านนะคะ กองฟืนของเรา โอ้โห หิมะ ยังเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะทุกคน เอาให้ดูนิดๆหน่อยๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย